รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ Honor Media เสนอ The Lost Empire ตามรอยดินแดนศักดิ์สิทธิ์
The Lost Empire ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย เอดอคอสเมติก เดอะพรีมาเอ็นเตอร์ไพรส์ มีดีแฟชั่น และนี่คือการผจญภัยทั้งหมดในวันนี้ครับ ออกท่องนครศักดิ์สิทธิ์เพื่อหาขุมทรัพย์สุดอัศจรรย์ ร่วมเดินทางไปกับผมโอม hariharasutra คุณกำลังชม The Lost Empire สวัสดีครับ สัปดาห์นี้มาร่วมตะลุยค้นหาอภิมหาขุมทองคำของราชาแห่งนาคครับ ต้นตำนานผู้สร้างจักรวรรดิขอม เล่ากันสืบต่อมาว่าหนทางสู่อภิมหาทองคำนั้น ช่างลึกลับซับซ้อนต้องถอดปริศนาจากเขาวงกตกลางเมืองพระนครธมครับ สัปดาห์ก่อนผมเข้าไปยังเขาวงกตลึกลับ ใต้พระราชลานนครธมในเขตพระราชวังหลวง ตลอดทางเดินในเขาวงกต สลักเป็นภาพราชาแห่งนาค พร้อมเหล่าสนมบริวาร นางพญางู เรื่องราวใต้บาดาล พิภพแห่งนาคราช อยู่สลับกับภาพพระยายมราช ราชาผู้ปกครองโลกหลังความตาย ใต้สถานพระยม เชื่อกันว่า ภาพเหล่านี้แฝงไว้ด้วยปริศนาอันลึกซึ้งครับ กุญแจไขความลับ สู่ขุมทองคำของจักรวรรดิขอมโบราณ ว่ากันว่าพญานาคราช ต้นกำเนิดปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ขอม เป็นผู้ประทานให้แก่โกนทัญญะ พราหมณ์ผู้มีเกาทันวิเศษจากอินเดีย ซึ่งได้อภิเษกสมรสกับนางโสมะ ผู้เป็นราชธิดาของพญานาคราช นี่จึงทำให้พญานาคราชได้มอบอภิมหาขุมทองคำและได้สร้างเนรมิตราชอาณาจักรขอมโบราณในนามกัมโพชขึ้นให้แก่ทั้งสอง ผมเชื่อว่าปลายทางเขาวงกตอาจเป็นเส้นทางที่นำพาไปสู่อภิมหาขุมทองในตำนานครับ สุดทางเขาวงกตก็คือถนนที่ทอดยาวนำผมไปสู่บารายสระน้ำขนาดใหญ่มหึมา มีชื่อปรากฏในจารึกโบราณว่าสระน้ำหลวง ตลอดเส้นทางผมพบซากโบราณสถานซากวิมานน้อยใหญ่เรียงรายมากมายไปจนถึงสระน้ำหลวง สระน้ำรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้วยขนาดยาวถึง 125 เมตร กว้างถึง 45 เมตร ขอบสระเป็นหินทรายล้อมรอบหลายชั้น ลาดลงด้านล่าง คาดว่าสร้างในสมัยรัชกาลพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 และได้แกะสลักภาพเพิ่มเติมในรัชสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 จุดเด่นของสระแห่งนี้คือกำแพงภาพสลักที่สมบูรณ์ ภาพบางตอนช่างคล้ายนครบาดาลใต้พิภพของเหล่าพญานาคราชที่ปรากฏณผนังลานพระเจ้าขี้เรือน ใกล้ๆกันนั้นยังมีบารายสระน้ำตื้นขนาดใหญ่ รู้จักกันในนามสระสง สระนี้เชื่อกันว่าสร้างไว้ให้เหล่าสนมกำนันมากกว่า1,000 คน และยังมีสระน้ำหินทรายลึกขนาดเล็กอยู่ค่อนทางทิศตะวันออกครับ สระนี้มีขนาดกว้างเพียง 20 เมตร และยาวเพียง 40 เมตร ถัดไปทางทิศตะวันตกของสระน้ำหลวง มีระเบียงและสระน้ำที่ปรากฏภาพแกะสลัก ภาพนี้น่าสนใจครับ แต่จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ พบว่าบารายและสระน้ำทั้งหมดนี้ได้ผ่านการสำรวจและการบูรณะมาแล้ว ซึ่งก็ไม่พบสมบัติหรือสิ่งล้ำค่าใดๆ ซ่อนอยู่ด้านใต้แต่อย่างใด ผมจึงต้องวิเคราะห์เหล่าปริศนาลายแทง และต้องเดินทางค้นหาต่อไปครับ ถัดจากบารายก็คือซากโบราณสถานที่ดูคล้ายกับพีระมิดขั้นบันไดครับ เล่าสืบต่อกันมาว่าที่แห่งนี้มีขึ้นก่อนการสร้างเมืองพระนครธมเสียอีกครับ มีชื่อปรากฏในจารึกโบราณว่าปราสาทพิมานอากาศ ปราสาทพิมานอากาศ สันนิษฐานกันว่าปราสาทนี้มีอายุเก่าแก่ก่อนการสร้างพระราชวังหลวงของเมืองพระนครธม และอาจจะเคยเป็นศูนย์กลางของราชอาณาจักรโบราณ ตัวปราสาทสร้างด้วยหินทรายตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงทรงพีระมิดแบบขั้นบันไดสูงถึง 40 เมตร มีบันไดขึ้น4ทิศ ที่มุมฐานบันไดมีรูปสลักสิงห์เฝ้าอยู่ทุกทิศ เชื่อกันว่าเดิมเป็นปราสาทที่ประดิษฐานเทพเจ้าประจำวัน กล่าวกันว่าพระมหากษัตริย์จะต้องเสด็จมาสวดมนต์บูชาและอ้อนวอนเหล่าเทพเจ้าในยอดมหาปราสาทแห่งนี้ก่อนเข้าบรรทมทุกคืน ผมเดินสำรวจรอบปราสาทก็ไม่ปรากฏภาพสลักเรื่องราวใต้พิภพบาดาลของพญานาคราชและเมื่อขึ้นไปสำรวจด้านบน ก็พบเพียงตัวปราสาทประธานและห้องคับคฤหะที่พังทลายเกือบหมดหลงเหลือเพียงซากและซุ้มประตูอีกทั้งระเบียงคดณใจกลางปราสาทก็ไม่ปรากฏร่องรอยเทวรูปอีกทั้งคูหาลับที่ซ่อนสมบัติใดๆแต่ก็น่าแปลกใจ ที่กลางห้องคับคฤหะนั้น มีแท่งหินขนาดใหญ่และมีโต๊ะวางทับซ้อนกันไว้ครับ แม้ที่นี่จะไม่ปรากฏร่องรอยอภิมหาขุมทองของราชานาคแต่การที่ได้มาเจอพีระมิดขั้นบันไดที่ดูคล้ายอารยธรรมของชาวมายันกลางเมืองพระนครธมแห่งนี้ก็ช่างน่าแปลกใจครับ ช่วงหน้ามาตะลุยมหาปราสาทที่เล่าสืบต่อกันมาว่าอดีตการล้วนฉาบด้วยทองคำทั้งหลังครับเพื่อค้นหาร่องรอยขุมทองในตำนาน
The Lost Empire ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย ริมปิงซุปเปอร์มาร์เก็ต โรงพยาบาลสัตว์ลาดหลุมแก้ว กลับเข้าสู่การค้นหาขุมทองมหึมาของราชาแห่งนาคตำนานผู้สร้างจักรวรรดิขอมครับ เบื้องหน้าผมนี่อดีตการคืออภิมหาปราสาททองคำทั้งหลังอดีตศูนย์กลางเก่าก่อนกำเนิดเมืองนครธมครับ ผมเดินลัดเลาะไปตามซากกำแพงเก่า จนไปเจอสะพานศิลาที่ทอดยาวยกตัวสูง คาดว่าในอดีตเบื้องล่างคงเป็นบึงน้ำหรือบารายขนาดใหญ่ ก่อนจะเหือดแห้งเหลือเพียงสระตื้นๆในปัจจุบัน ขณะเดินข้ามสะพาน ผมอดใจคิดไม่ได้ครับว่า หรือนี่จะเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างพิภพของมนุษย์ ไปยังนครบาดาลดินแดนแห่งพญานาคราช ณ สุดทางสะพานหินคือโคปุระทางเข้าขนาดใหญ่ ภายในคือปราสาทหลังมหึมา ตั้งบนฐานศิลาที่ซ้อนกันเป็นชั้นๆ ประหนึ่งพีระมิดขั้นบันได ขนาดใหญ่ยักษ์ ดูคล้ายพีระมิดปราสาทพิมานอากาศ แต่ต่างกันที่นี่ซึ่งมีขนาดใหญ่โตกว่ามาก ผมเดินชมรอบตัวปราสาท แทบไม่เชื่อสายตาครับว่า นี่คือการสรรสร้างจากฝีมือมนุษย์ ทั้งการเรียงหินศิลาขนาดมหึมา การก่อสร้างที่ไม่มีแม้แต่ปูน หรือว่าที่นี่จะถูกเสกสรรขึ้นจากอิทธิฤทธิ์มนตราของพญานาคราช มีคำกล่าวจากปาสกาลรอยัล สถาปนิกชาวฝรั่งเศส กล่าวว่าที่นี่ถือว่าคือประติมากรรมจิ๊กซอว์3มิติ ขนาด 300,000 ชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ปราสาทแห่งนี้สูงใหญ่มหึมา ประดุจเป็นขุนเขาไกรลาศหรือเขาพระสุเมนที่นี่เรียกกันว่ามหาปราสาทบาปวน โจต้ากวนราชทูตจีนเคยบันทึกไว้ว่าปราสาทแห่งนี้คือวิมานทองคำของพระศิวเทพ เพราะทุกแห่งล้วนฉาบด้วยทองคำบริสุทธิ์ มีน้ำหนักคะเนกันว่ามากกว่า1 ล้านตำลึงทองครับ ปราสาทบาปวนสร้างโดยพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สอง เพื่อเป็นศูนย์กลางเก่าของนครยโสธรปุระ นครหลวงโบราณก่อนการกำเนิดเมืองพระนครธม มีบันทึกกล่าวว่า มหาปราสาทแห่งนี้ฉาบด้วยทองคำทั้งหลัง คาดว่าอดีตการคงมีแผ่นทองคำ ตอกติดกับศิลาโครงสร้างด้วยหมุดทอง ปราสาทนี้มีผังประกอบด้วย ปราสาทประธานชนิดปรางเดี่ยว ตั้งอยู่ณจุดศูนย์กลางบนฐานศิลาขนาดใหญ่4ชั้น ลดหลั่นประดุจขุนเขา หรือพีระมิดขั้นบันได ล้อมด้วยระเบียงคด2ชั้นอยู่ณชั้นบนสุดและชั้นที่3ณกึ่งกลางระเบียงคดทั้ง2ชั้น มีโคปุระทางขึ้นทั้ง4ด้าน มีบันไดทางขึ้น4ทิศ รายล้อมด้วยระเบียงแก้วหรือกำแพง ซึ่งมีซุ้มโคปุระขนาดใหญ่ และมีชาลาทางเดินเป็นสะพานนาคราชที่ทอดยาวข้ามบารายสระน้ำใหญ่ ที่โอบล้อมปราสาทแห่งนี้ไว้ ว่ากันว่าอดีตการทองคำที่ฉาบอภิมหาปราสาทบาปวนแห่งนี้หนักกว่า 1 ล้านตำลึงทอง เทียบในปัจจุบันก็มากกว่า 30,000 ตันครับ จารึกยังกล่าวอีกว่าณใจกลางอภิมหาปราสาทบาปวนแห่งนี้ เคยประดิษฐานศิวลึงทองคำขนาดใหญ่ยักษ์หัวใจแห่งไสยวนิกาย นักโบราณคดีกล่าวว่า มหาปราสาทบาปวนถือเป็นต้นแบบของศิลปะขอมแบบบาปวน ผมเดินสำรวจปราสาท พบว่าณโคปุระทางเข้าและระเบียงคดมีภาพแกะสลักที่น่าสนใจ ทั้งภาพการล่าสัตว์ การต่อสู้ระหว่างนักรบที่น่ายำเกรง เหล่าภาพอัปสรา ภาพลวดลายกระหนก ผมเดินชมลวดลายแกะสลักที่งดงามที่ปรากฏขึ้นในแต่ละชั้น ภาพเหล่านี้ถือเป็นศิลปะขอมบาปวนขนานแท้ ที่ถือเป็นต้นแบบของปราสาทหินหลายแห่งในเมืองไทย ทั้งปราสาทพิมาย ปราสาทเมืองต่ำ และปราสาทหินพนมรุ้ง ผมเดินสำรวจไปจนถึงยอดปราสาทชั้นบนสุด ซึ่งปัจจุบันว่างเปล่า ไม่หลงเหลือร่องรอยของศิวลึงทองคำ รวมถึงแผ่นทองคำที่เคยตอกตรึงประดับทั่วปราสาทแต่อย่างใดนักวิชาการคาดกันว่า ทองคำทั้งหมดคงถูกแกะออกหรือหลอมไป เมื่อครั้งนครยโสธรปุระถูกข้าศึกยกกองทัพมาตีรุกราน วิมานทองคำอันตรการของพระศิวเทพ ปัจจุบันเหลือเพียงซากปรักหักพัง ไร้ซึ่งสมบัติล้ำค่าใดๆครับ สัปดาห์หน้ามาช่วยผมถอดบันทึกราชทูตจีน เพื่อค้นหาคูหาลับที่ซ่อนอุโมงค์ลึกทางเดินสู่อภิมหาขุมทองของราชาแห่งนาคว่ากันว่าซ่อนอยู่ใต้พิภพบาดาลจะเป็นเช่นไรไม่ควรพลาดครับ
The Lost Empire ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย เอสเคอร์มินคอมเพล็กซ์ แจ่มฟ้าเภสัช มุมมองแปลกใหม่ในวัดที่สวยจนคุณต้องทึ่ง รออยู่แล้วครับกับ Lost Temple วัดดีที่คนลืม
วัดดีที่คนลืม
วันนี้ขอพาทุกท่านมาที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อแรกถึงจะพบกับซุ้มประตูประทานพรที่ต้อนรับด้วยเหล่านาคและสะพานที่ทอดยาว ตำนานเล่าว่า ครั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดสัตว์ ได้มีพญานาคคู่สามีภรรยาเกิดความศรัทธา พระองค์ได้มอบพระเกศาให้ พญานาคทั้งสองจึงได้สร้างเจดีย์หินเพื่อประดิษฐานพระเกศาณที่แห่งนี้ ภายหลังได้มีนายพรานมาพบและเกิดเลื่อมใสจึงก่อเจดีย์อิฐขึ้นอีกชั้น พระธาตุเจดีย์ศิลปะล้านนาที่สร้างครอบเจดีย์องค์เดิมเด่นเป็นสง่าท่ามกลางหมู่อุโบสถและวิหารน้อยใหญ่ ใกล้กันคือวิหารจตุรมุขที่มีลายปูนปั้นตั้งแต่เสาจรดหน้าบัน มีภาพจิตรกรรมฝาผนังเป็นปริศนาธรรมที่งดงาม และยังประดิษฐานพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ที่ไม่ควรพลาดชม คืออุโบสถทรงล้านนาโบราณ ก่ออิฐถือปูน ประดับลายแกะสลักและกระจกสี ณ ลานกว้างของวัดยังมีต้นสีมหาโพธิ์ที่นำหน่อมาจากพุทธคยาประเทศอินเดีย ใกล้กันนั้นคือหอไตรหรือวิหารหลวงพ่อเกศทองทิพย์ ประดับลายปูนปั้นอย่างบรรจง ภายในมีพระพุทธรังสีทวีโชค หรือหลวงพ่อเกศทองทิพย์ถือเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ของที่นี่ ที่โดดเด่นเห็นจะเป็นองค์พระพุทธมหาปฏิมากร ปางประธานพรองค์ใหญ่ อันปรากฏพระปรมาภิไธยย่อสก.ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ลานด้านบนนั้นยังสามารถมองเห็นวิวมุมสูงของจังหวัดเชียงใหม่ได้แบบพาโนรามา หากมีโอกาสขอเชิญแวะมาวัดพระธาตุดอยสะเก็ดกันนะครับ Herb for Health มีสาระเพื่อสุขภาพน่ารู้มาฝากครับ
อารมณ์ดีจริงๆเลยนะพี่ เดี๋ยวพี่จะเทอะไรใส่ลงไปเนี่ย
เพื่อนแนะนำมาค่ะ
อะไร
เขาบอกว่ากินแล้วผิวสวยเปล่งปลั่ง
โอ้โหพี่ก็เชื่อคนง่ายมันไม่มีหรอกไอ้นั่นมันเป็นยาผีบอกทั้งนั้นแหละ
โอ้ยผียังไม่กลัวเลยกลัวไม่สวยมากกว่าค่ะ
เดี๋ยวพี่ถ้าจะดื่มก็ดื่มเลยนะพี่อย่าไปคนนะ
ทำไม
เดี๋ยวเป็นโสดนะ
อ๋อโสดอะไรกันพี่หนุ่ยก็
อ้าวก็พี่เบิร์ดก็เคยบอกไว้ว่าคนไม่มีแฟน
อะไรนักหนา
เอาเฮ้ยอ้าวเฮ้ยโอ้โหดูกระตุกเป็นโรคสันนิบาตเลยเฮ้ยสวยแล้วเฮ้ยเดี๋ยวพี่รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวโทรถามพี่โอมก่อน
ยัง
โอ้ยังไม่ต้องโทรถามเหรอ
ยังไม่รีบพาไปโรงพยาบาล
โอ้ยตายแล้วทำไงดีว่าถามพี่โอมก่อนดีกว่าพี่โอมไอ้โรคสันนิบาตนี่ทำยังไงเนี่ยเป็นยังไงเนี่ย โอ้ยไหวไหมเนี่ยโอ้ดูสภาพ
โอ้โหพี่คิตตี้ครับชักกระตุกหยุดไม่ได้แบบสันนิบาตลูกนกขนาดนี้วันนี้ผมขอเสนอสมุนไพรใกล้ตัวรับรองเป็นเมนูเด่นด้วยนะครับนั่นคือใบกะเพรา ตำรายาโบราณทั่วโลกล้วนบ่งชี้ว่าใบกะเพราสามารถรักษาอาการผิดปกติของร่างกายได้อย่างคาดไม่ถึงและแน่นอนครับสำหรับพี่คิตตี้ตอนนี้ต้องรีบทานรากและต้นของกะเพรานะครับเพราะจะช่วยแก้ไข้สันนิบาตได้อย่างชะงักเลย แต่ละส่วนของกะเพราก็ยังน่าสนใจไม่แพ้กันครับเช่นในใบสามารถมีฤทธิ์สรรพคุณลดน้ำตาลและไขมันในเลือดลงได้ครับดังนั้นใครที่อยากลดน้ำหนักต้องรีบหามาทานแล้วครับ ใบกะเพรายังช่วยบำรุงไฟธาตุครับนอกจากนี้ยังช่วยขับลมลดอาการปวดท้องและหากใช้น้ำคั้นสดๆของใบกระเพราก็สามารถลดไข้ลงได้ส่วนใครมีอาการเป็นโรคกลากนะครับใช้น้ำคั้นใบกระเพรามาทาครับเพียงเท่านี้คุณก็หายขาด ประโยชน์มากมายซะขนาดนี้แถมมีดีที่ช่วยลดน้ำหนักลงได้เห็นทีเมนูเย็นนี้คงต้องมีกะเพราไก่ไข่ดาวกันแล้วครับ
รายการ The Lost Empire พาผู้โชคดีเที่ยว 7 แดนในฝัน โรม ทัชมาฮาล คินคาคุจิ ซีอาน พุกาม ปารีส ชังดอกกุง รายละเอียดคลิกเลยที่เว็บไซต์และ Facebook
มาช่วยผมตามหาอภิมหาทองคำของราชานาคกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผู้โชคดีหนึ่งท่านที่ตอบคำถามถูกต้องจะได้รับของขวัญล้ำค่าจากเมืองพระนครธมครับสัปดาห์นี้ก็อยู่ด้านหลังของผมนี่เลยครับกับภาพดุลลายทองโบราณจากทับหลังของแท้ ส่งตรงมาจากปราสาทหินทีเดียวนะครับ สัปดาห์นี้หายากครับ เพราะเป็นภาพการกวนเกษียณสมุทรการเนิดน้ำอมฤตอันล้ำค่านั่นเอง ส่วนผู้โชคดีท่านอื่น อย่าเสียใจไปครับ รายการของเราแจกของขวัญทุกท่านแน่นอนครับ รีบส่งกันมาเยอะๆนะครับ กับคำถามง่ายๆครับ สัปดาห์นี้มีอยู่ว่า อภิมหาปราสาทบาปวน อดีตการนั้นคือวิมานทองคำของเทพเจ้าองค์ใดครับ 1. พระศิวเทพ หรือ 2. เทวีบาบูน ทราบคำตอบง่ายๆกันแล้ว รีบเขียนส่งมาตามที่อยู่ที่ปรากฏข้างล่างนี้เลยครับ ส่วนท่านที่มีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพ เขียนมาสอบถาม Herb for Health กันนะครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ร่วมสร้างสรรค์ทริปการเดินทางที่เต็มไปด้วยความสุข และรอยยิ้ม ขอขอบคุณครีมลองกานอยด์ สวัสดีครับ